เกิดเหตุเพลิงไหม้โกดังที่ประเทศอินเดียทำให้เกิดความเสียหายอย่างมากค่ะ เกิดเหตุเพลิงไหม้โกดังไม้ในเมืองไฮเดราบัดรัฐเตลังคานาประเทศอินเดีย เหตุเกิดเวลาประมาณตีสามเป็นช่วงเวลาที่คนงานกำลังนอนอยู่ภายในโกดัง เพลิงไหม้ทำให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย สิบเอ็ด คน และหนีออกมาได้เพียงหนึ่งคน เบื้องต้นสันนิษฐานว่าสาเหตุเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจร ส่วนคนงาน สิบเอ็ด คนหนีออกมาไม่ได้เพราะว่าสำลักควันไฟ ผู้ประท้วงของกลุ่มยุวชนจากพรรคคองเกรสของอินเดีย ซึ่งเป็นพรรคฝ่ายค้านแบกถังแก๊สเปล่า พุ่งเข้าหาตำรวจในระหว่างการประท้วงที่กรุงนิวเดลี เพื่อแสดงความไม่พอใจที่ราคาเชื้อเพลิงแทบทุกชนิดปรับราคาขึ้น ทั้งน้ำมันดีเซลและเบนซินรวมถึงแก๊สหุงต้ม ท้ายที่สุดการประท้วงยุติโดยตำรวจจับกุมผู้ประท้วงไปบางส่วน อินเดียนำเข้าน้ำมันมากถึงร้อยละแปดสิบของการใช้งานทั้งประเทศ เมื่อราคาน้ำมันในตลาดโลกแพงขึ้น ทำให้ราคาน้ำมันในประเทศสูงตามไปด้วย ที่ประเทศศรีลังการัฐบาลมีคำสั่งให้ทหารตรึงกำลังรักษาความปลอดภัยในสถานีบริการน้ำมันหลายร้อยแห่งทั่วประเทศ หลังจากประชาชนหลายหมื่นคนเข้าคิวรอเติมน้ำมันหลายชั่วโมง จนทำให้มีผู้เสียชีวิตไปแล้ว สาม คน การกักตุนน้ำมันเชื้อเพลิงในศรีลังกาเกิดขึ้นหลังจากมีปัญหาขาดแคลนพลังงาน จนทำให้ราคาน้ำมันพุ่งสูง ศรีลังกากำลังเผชิญวิกฤตขาดแคลนเงินตราต่างประเทศ ส่งผลให้ไม่สามารถชำระสินค้านำเข้าหลายชนิด รัฐบาลศรีลังกาเตรียมขอความช่วยเหลือจากกองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือ ไอ เอ็ม เอฟ